ห้า
5
หก
6โอ้จะให้อาหารแหนมนะครับ ดู
เจ็ด
7 8โอเค
แปด
แล้วก็วางพอแล้วภูมิ นั่นแหละพอแล้ว8พอละอีกนิดนึงก็ได้สนใจ โอเค แล้วก็วางนี้ไว้ ให้พ่อมา แหนมหยุดก่อนเข้าไปในเห็นไหมเข้าแล้ว แล้วก็วางนั้นแหละอย่าให้หกนะภูมิ ภูมิอย่าให้หกวางช้าแหนมนั่งลงนั่งลงยังไง
นั่งลงนั่งลงนั่งลง
นั่งลงนั่งลงโอเคนั่งลง โอเค
นั่งลงนั่งลง
รู้เรื่องนั่งลงก่อน นั่งลงโอเคถึงจะได้กิน เฮ้ยไม่โดนเดี๋ยวล้มเดี๋ยวล้ม โอเค
กิน
โอเคมาภูมิออกมาครับ ปิดหน่อย นี่ม้าไม่ได้เอาไปด้วยไม่ได้ไปทำงานด้วยอุ้ยเจ็บ เริ่มรู้เรื่องแล้วตัวใหญ่แล้วให้กิน8แล้ว กินแพงกว่าพ่อกินรอยัลคานินด้วยอ่ะ โอ้ยกินแพงกว่าอาหารคนอีกนะแหนมนะไป